ขอบคุณครับ มีแถมนะครับ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตล็อกประตูด้านหลังนะครับ เมื่อกี้เพลงแถมครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องจ่ายเพิ่ม ขอบคุณมากครับผม ว่า พิธีการต่อจากนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นการถ่ายรูป งั้นผมจะยืนอยู่ตรงไหนดี ผมจะนั่งตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผม วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับผมแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้นะครับวง Band of Frame ขอบคุณครับ Band of Frame Frame นี้เหรอครับอ๋อ Frame ครับผมก็ขอบคุณพี่ๆนักดนตรีทุกคนนะครับก็ ก่อนอื่นต้องขอโทษพี่ๆเขาเพราะว่าผมเปลี่ยน ดนตรีเปลี่ยนแนวไปหลายเพลงครับผมขอบคุณพี่ๆมากที่ ร่วมคิดกับผมครับผมขอบคุณมากครับ แล้วกลับแล้วเหรอครับ โอเคครับผม ถ่ายรูปครับผม ขอบคุณครับ Two Frame โอเคขอบคุณครับ ฮัลโหลยินดีด้วยนะ โอเคครับขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมสนุกกันครับผม เดี๋ยวนี้กลับไปดู YouTube สวัสดีครับ